ถ้าคนที่ใจใสมากๆก็จะ เห็นได้เปอร์เซ็นต์สูงกว่าคนที่ใจขุ่นๆเหมือนเราใส่แว่นที่มันสะอาดกับแว่นที่มันมีฝุ่นละอองเกาะ นั้นคุณภาพใจของแต่ละคนมันก็ยังไม่เท่ากัน แต่ถ้าเราหมั่น ฝึกใจมากเข้ามากเข้ามันก็จะดีขึ้น ก็ให้ขยันนั่งต่อไป อย่าไปคิดว่านั่งแล้วไม่ได้อะไรนอกจากความเมื่อยนะ มันได้ เอาแค่คนจะ มานั่งหลับตาเนี่ย ถ้าคนที่ไม่มีบุญเนี่ยเขาไม่มาทำหรอก นั่งเล่นไพ่นี่นั่งเล่นได้ทั้งคืน ไอ้นั่งสมาธิสักชั่วโมงนี่ รู้สึกมัน เป็นเรื่องหนักหนา
แต่นั่งแล้วจะเคลิ้มหลับล่ะคะ
เคลิ้มไปบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ถ้า กรณีถ้าเราเหนื่อยมามากบางทีสังขารมัน
วันนั้นผมมากเลยนะ
ไม่อำนวยมันก็อยากจะพัก
ไปทำงานเอง
มันก็อยากจะหลับ นั่งสมาธิหลับก็ ดีกว่าฟุ้ง คำว่าฟุ้งก็คือนั่งแล้วเครียด ฟุ้ง ฟุ้งนี่คือคิดไปเรื่อยเปื่อยเลย ฟุ้งซ่านรำคาญใจอ่ะ
ค่ะค่ะ
คือฟุ้งเนี่ย ก็ถือว่า หลับดีกว่า เพราะว่าฟุ้งแล้วมันเหนื่อย แล้วบางคนฟุ้งถ้าหนักกว่าฟุ้งนั่นคือเครียดเลยนะ คือแบบ ไปเพ่งเพียรจัดจนกระทั่งเครียด อันนั้นคือยิ่งผิดวิธีเลย แต่ฟุ้งเนี่ยมันเป็นเพราะว่ายังหยุดความคิดไม่ได้ มันเลยฟุ้ง ที่ให้สัมมาอรหังนี่ก็เพื่อจะเปลี่ยนจาก หลายๆสิบเรื่องมาเป็นเรื่องเดียวคือเรื่องสัมมาอรหัง มีถ้อยคำที่สามารถเปรียบ ได้ในหลายๆอย่าง พอดีว่าคุณโยมใช้กล้องถ่ายรูปอยู่ ก็อาจจะเปรียบเทียบเหมือนกับการถ่ายภาพก็ได้ ถ้าโยม สมัยก่อนที่ใช้กล้องทั่วๆไปที่ระบบมันยังไม่ไฮเทคเหมือนปัจจุบันน่ะ เวลาถ่ายภาพแล้วมือไม่นิ่ง หรือการกดชัตเตอร์ที่ไม่นิ่งผลมันเป็นยังไง อันนี้คนถ่ายรูปเป็นก็จะรู้ทุกคนใช่ไหม ว่าภาพมันออกมาไม่ชัด มันจะเบลอ มันจะเป็นภาพที่ไม่ชัดใช้งานไม่ได้ แต่ถ้าเราวางกล้องนิ่งๆ บางคนถึงต้องใช้ขาตั้งนะ เพราะต้องการความนิ่ง 100% แล้วกดชัตเตอร์ก็ต้องกดให้เป็น นั้นความนิ่งก็จะทำให้ ได้ประสิทธิภาพ มากกว่าหรือเต็มที่ คือความชัด อันนั้นแค่กล้องถ่ายรูปนะ แต่ถ้าใจของคนเรานี่ยิ่งเกินเปรียบเลย ยิ่งจะนับจะประมาณไม่ได้เลยว่าถ้าใจนิ่งแล้วดียังไง ถ้าเราฝึกสมาธิต่อไปเรื่อยๆและศึกษาธรรมะเข้าไปมากเข้าเนี่ยเราจะเห็นคุณค่าของความนิ่งเนี่ยได้มาก ทั้งสติ ทั้ง ปัญญาเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ก็เพราะใจที่หยุดนิ่งนี่แหละ ที่เราเรียกว่าสมาธิเป็นบ่อกเกิดของปัญญา ก็มาจาก ใจที่ หยุดนิ่งนี่แหละสมาธิก็แปลว่าความตั้งมั่นแปลว่าความหยุดนิ่งของใจ แล้วใจที่หยุดนิ่งเนี่ยจะทำให้มีพลัง ถ้าจะพูดถึงคำว่ามีพลังก็ลองนึกถึง ตอนเด็กๆบางคนอาจจะเคยเอาเลนส์หรือแว่นขยายมาส่องแดดเพื่อทำให้เกิด ความร้อน เผากระดาษ อะไรอย่างนั้นเคยเล่นไหม
เคยค่ะ
อย่างนั้นแหละ อันนี้เราเข้าใจได้เป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานง่ายๆเลนส์ หรือแว่นขยายเนี่ยมันรวมแสง รวมจุดโฟกัส แล้วแสงก็ไป รวมกันอยู่ตรงจุดใดจุดหนึ่งที่นิ่งมั่นคง มันก่อให้เกิดพลังได้ ถ้าเทียบกับใจก็คือถ้าใจเรานิ่ง มันจะเกิดพลังขึ้นมาข้างใน และพลังนั่นแหละที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้มนุษย์ทั้งหลาย มีกำลังใจแตกต่างกัน มีพละกำลังที่อยู่ภายใน แต่ไม่ใช่กำลังภายในแบบ มวยจีนนะ แต่มันเป็นพลังที่ละเอียดกว่านั้น มากกว่า แล้วมันเป็นพลังแห่งความดีด้วย เพราะเกิดจากสัมมาสมาธิคือสมาธิที่ถูกต้อง พลังที่มากกว่านั้นให้ผลอย่างไร ให้ผลอย่างนี้คือ ใจของคนที่มีกำลัง เช่นนั้นมากเนี่ยพลังที่เกิดจากความหยุดนิ่งมาก คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด จะสำเร็จ ได้ง่ายได้เร็วกว่า ถ้าเทียบกับร่างกายความแข็งแรงของร่างกายก็คือ ใครร่างกายแข็งแรงกว่าให้ไปยกโต๊ะยกเก้าอี้ขุดดินแบกข้าวสารอะไรเนี่ยมันก็จะทำได้มากกว่าเร็วกว่าคือพูดง่ายๆว่าได้งานได้ผลงานเนี่ยมากกว่า อันนั้นคือกาย แต่ใจ ก็ทำนองเดียวกันเพียงแต่ว่า ปุถุชนทั่วไปมองไม่เห็น ว่ากำลังของใจ คุณภาพของใจของแต่ละคนเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่ ไอ้คนข้างนอกนี่เราเห็นร่างกายกำยำนี่เราก็รู้แล้วแข็งแรง เห็นคนไหนบอบบาง ผอมไม่มีกล้ามเนื้อ ไม่มีเรี่ยวแรงเนี่ยกระย่องกระแย่งเราก็เห็นชัด แต่ใจที่อยู่ข้างในเนี่ย คนทั่วๆไปถ้าไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาก็จะมองไม่ออก กำลังของใจที่มากกว่านั่นแหละ เวลาเราคิดปรารถนาอะไรเนี่ย มันจะสำเร็จง่ายสำเร็จเร็ว
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจที่จะร่วมกิจกรรม กับวัดธรรมกายนะคะ ขอเชิญไปร่วมได้นะคะ คือวันที่ 25 ตุลาคมนะคะ เขาจะมีการทอดกฐินสามัคคีค่ะ นะคะ นี่คือโบรชัวร์ ของการทอดกฐินนะคะ ค่ะ คือจัดที่ Sport Centrum The Sandbergen นะคะ ที่เบลเยียม นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ